นำเอา พี่น้อง คนไร้บ้านคนเร่ร่อน ซึ่งมา อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย จากเดิมที่เราได้มีการคัดกรองในเบื้องต้น ที่สวนประตูเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เติมทีก็คาดว่าสักประมาณเก้าสิบกว่าคนแต่วันนี้สามารถรวบรวมมาได้ประมาณหกสิบหกคนนะครับซึ่งในส่วนที่เหลือก็คงจะไปติดตามแล้วก็นำมาฉีดเพิ่มเติมนะฮะดังนั้นในส่วนของคนคนไร้บ้านกับคนกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็วันนี้มีอยู่หกสิบกว่าคนนะหกสิบหกคนโดยประมาณนะ
แล้วทีนี้วัคซีนที่จะนำมาฉีดให้กับเด็ก ในเขตเทศบาลเตรียมเปิดเรียนนี้เราวางแผนยังไงบ้าง
ก็คือกรณีของเด็กนักเรียนเนี่ยเรากำลังติดตามข่าว จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งกำลังนำเสนอวัคซีนซิโนฟาร์มให้อย.รับรองว่าสามารถฉีดในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยอายุถึง สิบสองถึงสิบแปด ปีได้ ถ้าได้รับการรับรองจากอย.เสร็จแล้วแล้วถ้ามีการประกาศ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจองได้เพื่อนำมาฉีดให้กับเด็กและเยาวชน สิบสองถึงสิบแปด ปีได้ ถ้าเปิดโอกาสให้แบบนั้นทางท้องถิ่นตอนเทศบาลนครขอนแก่นก็พร้อมที่จะจองทันทีแล้วก็นำมาฉีดให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นทั้งหมดสามกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มที่หนึ่งก็คือนักเรียนในสังกัดเทศบาลสิบเอ็ดโรงเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี จากการสำรวจในเบื้องต้นเนี่ยนักเรียนในสังกัดเทศบาลอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีมีอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน แล้วกลุ่มที่สองก็คือเด็กเด็กเยาวชนในชุมชนนะครับในชุมชนกลุ่มที่สามก็คือเด็กนักเรียน ที่มาเรียนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจากเป็นนักเรียนโรงเรียนต่างสังกัดนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีนักเรียนเหล่านี้รวมกันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามหมื่น คนนะครับในเบื้องต้นแต่กำลังรอการรวบรวมตัวเลขอยู่ครับนะฮะ
การที่จะเปิดเรียน เทอมสองหรือว่าปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรามันมีแผนยังไงนะตอนนี้
ก็คือในขณะนี้มันต้องอยู่สองเรื่องประกอบกัน อันดับแรกก็คือวัคซีนพื้นฐาน วัคซีนพื้นฐานเนี่ยถ้าตามที่ตามที่เรารับทราบมาเนี่ย ถ้าหากว่าทางรัฐบาลฉีดวัคซีนพื้นฐานให้กับกลุ่มหกศูนย์แปดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็จะฉีดให้ประชาชนคนทั่วไปทั้งหมดในประเทศ ถ้าเป็นลักษณะดังกล่าวเนี่ยคาดว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ฉีดเข็มหนึ่งเนี่ย คงจะมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ถ้าฉีดเข็มหนึ่งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศก็ต้องมาดูสถานการณ์ในขณะนั้นว่าประชาชนเชื่อมั่นมากน้อยเพียงใดถ้ามีความเชื่อมั่นการเปิดเทอมก็เป็นไปได้ ประการที่สองก็คือเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นเอง จากการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย พอสิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกา สิ้นเดือนตุลาพี่น้องที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยจะครบเข็มสองทั้ง ห้าหมื่นห้าพัน คน แล้วถ้ากรณีเราสามารถ จองวัคซีนซิโนฟาร์มเอามาฉีดเด็กนักเรียนและเยาวชนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีได้นะครับตามที่เราคาดการเอาไว้แล้วทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดให้เราได้จองจริงนะฮะเรานำมาฉีดเนี่ยผมก็มั่นใจว่าในคราวเปิดเทอมครั้งหน้า กลุ่มของมัธยมขึ้นไประดับมัธยมขึ้นไปก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับผม
ความมืดเลย
เจ็บไหม เออเยี่ยม นั่งตรงไหนนั่งนี่เลยใช่ไหม ทุกอย่างก็จะคล่องตัวแล้วก็ไหลลื่นและสำคัญที่สุดก็คือเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน สังเกตอาการน่ะสังเกตอาการเสร็จแล้วรีบกลับบ้าน พอรีบกลับบ้านคราวนี้บัตรนัดก็ไม่มี
สองสี่สอง สองสี่สาม สองสี่สี่ เชิญค่ะ
นะคะหลังถึงยี่สิบนาทีกว่านะคะ แปดโมงห้าสิบเก้าเริ่มเข้าสนาม เก้าโมงเก้านาทีนะคะ ขอให้ค่ะตอนนี้เป็น จะเตรียม
ทุกอย่างนะคะ สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์สองเชิญค่ะ